กับผมต่อนะครับ part แรกโดนตัดคลิปโดยบังเอิญนะครับ มาอยู่กับ part สองกับผมนะครับ ปีศาจปีศาจปีศาจ นี่นะครับ ซึ่ง อีด่านเนี้ยมันจะมียากตรงเนี้ยอีท่อนไม้อีเหล็กไม้ โอ้เปิดเกมเนี้ย ต้องมีอะไรหลายๆอย่าง นี่พิษ ตัวเล่น ผมก็โทษไม่เอาเปรียบไม่เอาเสียสละอะไร ผมก็เก่งพอใช้ได้ขนาดตกเอ้าเฮียชนอีก
มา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  ขึ้นมาเป็นไง เหมือนกับแม่ถ้าจะเป็น ถ้าเป็นตา เริ่มทะเล
ลัน
ตายจะช่วยเอง
โอ้ยไปแล้วเฮีย โอ้ย เบื่อที่สุดเลยอีโอกินเนี่ย โอ้ย เกมไอ้พวกเกมนี้ผมเล่นไม่เก่ง มันไม่ถนัดสำหรับผม เฮีย ตกน้ำมาแล้ว ไม่แหลกนะทุกอุ้ย ก็ จะไว้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ขอลา